I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head.
ไม่ใส่อย่างนั้นเขากินทีละคำ สี่โมงไม่ล่องแพสามโมงครึ่ง อะไรเขาเรียกหมูอะไรนะ
หมูชมวง
หมูชมวง ต้นชมวงมันจะเป็นสามแฉก
เหรอ
เปรี้ยว
อ่ะ อันนี้ไม่เปรี้ยว
ต้นใบชมวง อ่ะนมไม่มีไม่ใส่นม
เอามันนี่มันก็หวานแล้วกินดูก่อน
คุณนายกับ เฮีย เฮียรอง
อยู่ในห้อง
นี่ห้องเรา
โอ้เย็นสบาย
อ้าวแล้วห้องเขาล่ะ
ห้องเขานี่ไงข้างๆนี่ไงนี่ไง
ฮะ
นั่นเออ
นี่เหรอ อ้าวทำไมว่าอย่างนั้นอ๋อมันในนี้มันมีสองสามห้องเหรอ
ไม่มีแค่สองห้องนี่แหละอันนั้นเป็นห้องน้ำสองห้อง
อืม โอ้เย็นสบายนอนหลับแล้ว
เดี๋ยวพวกไอ้เนยก็มานอนนี่ไง
ไม่รู้
โอ้ยมันไม่ใช่มาแค่นี้นะมาตั้ง
ตังเอาจมูกงี้ ถามดิ ถาม พ่อไปไหนแล้วอะ ตังว่ายน้ำไหม
ไม่ ขาถึงก็ไม่ต้องกลัวดิ เอ๊ะขาถึงก็เหยียบไป
โอ้ยถูกใจเลยเนาะ
ขอห่วงยางห่วงยางหน่อย ใช่เพราะน้ำมันพัดไป ตังว่ายน้ำแล้วว่ายน้ำแบบนี้ไม่สอน ว่ายน้ำ ไอ้ตังมันตัวเล็ก พอลงเล่นกับหลานมา
ผลักลงเลย
เฟย์ก็กินอย่างอื่นไม่เน้นข้าว ไอ้ตังน่ารักอะ
เรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ตัง
เรื่อยๆ
ตังหาไปนู่นตังมามานู่นหน่อยเร็ว
ต่อไปแล้วจะก็จะไปไหนต่อ
วัดเขาสุกิม
เอาไม่กินข้าว
กินข้าวก่อนแล้วก็เดินทางไปไหว้พระ วัดเขาสุกิมแล้วก็ไปหากินทุเรียน บุฟเฟ่ เข้าสวนผลไม้
สวนละไมอะนะ หัวเท่าไหร่แล้วไม่รู้ตอนนี้
หัวใครหัวมันเลย
แต่ก่อนสามร้อยกว่าบาทเดี๋ยวนี้ได้ไม่ใช่ห้าร้อยแล้วหรอเพราะมันไม่ใช่มีแค่ทุเรียนไงมีอย่างอื่นด้วยแล้วก็
อืม
มีส้มตำมีอาหารอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนมีแต่ทุเรียนแบบ สุกๆดิบๆใช่ไหมแต่นี่เน่าเลยใช่ไหมเขาเลยแบบปรับราคาใช่ไหม
ดิบหมด
<laughs> ไปเขาลม
ไปกินข้าวเช้า ข้าวเช้าจะเป็นพวกข้าวต้ม เออเขานั่งกินข้าวกันแล้วอะ อร่อยไหม เอาอีกปะ เต็มที่ ก็ทางกลับบ้านพอดี
ใช่ก็ทางไปบ้านไง
สถานีต่อไป วัดเขาสุกริม เอานึกว่าจะเลี้ยวทางนู้น
<laughs> เลี้ยวซ้ายไปนองชิน ให้หน่อย
นั้นเท่าไหร่
ให้เห็นวิวทิวทัศน์
ไม่ลงมาค่อยถ่ายได้มั้ง
ไม่ไม่ถ่ายเองค่ะ
บุญของทางวัดเขาสุกิมเราแล้วก็ขอต้อนรับด้วยความยินดีทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นวัน
ก้อนละห้าบาท
ที่ สิบสี่ เมษายน
ไม่เขียนเลยแล้วเนี่ยคน
ครับก็ เก่งมากลูก
แม่
อ่าเรียนเชิญนะครับร่วมบุญร่วมกุศลกันได้นะครับกับทางวัดเขาสุกิมเราตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้ท่านได้บูชาก้อนอิฐนะครับบูชาก้อนอิฐก้อนละห้าบาทครับในการสลักชื่อเขียนนามนะครับสลักชื่อเขียนนามลงในก้อนอิฐเลยนะครับอิฐที่ท่านสลักชื่อเขียนนามแล้วทางวัดเราก็จะนำขึ้นไปก่อฉาบฝาผนังเจดีย์ในโอกาสต่อไปนะครับก็เรียนเชิญได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้ในจุดต่างๆของทางวัดเขาสุกิมเราครับวันนี้ก็รู้สึกว่า ศรัทธาญาติโยมแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคนมากันเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้กลับมาต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดเขาสุกิมเราครับในจุดต่างๆก็เรียนเชิญได้นะครับจะสงน้ำพระสงฆ์ก็เรียนเชิญนะครับจะสงน้ำ ได้เลยนะครับที่โต๊ะ ดอกไม้ด้านหน้านี่นะครับ เรียนเชิญนะครับท่านที่มาแล้วหรือว่ากำลังจะเดิน ท่านผู้โดยสารมากับลิฟต์นะครับลงช่องกลางนะครับช่องกลางให้ลงช่องกลางด้านเดียวนะครับอย่าสวนออกมานะครับอย่าสวนออกมาด้านซ้ายมือนะครับให้ลงช่องกลาง นะฮะลงช่องกลางเท่านั้นนะครับ
โอ้ยแม่ระวัง
เพื่อความรวดเร็วปลอดภัย
เอาแล้วแม่ไปเข้าอะไรข้างหลังวะน่ะ
เที่ยวละยี่สิบท่านนะครับเที่ยวละยี่สิบท่านนะครับก็ แถวละสี่นะครับแถวละสี่เบียดเอาแถวละสี่นะครับวันนี้ ครับเมื่อครบยี่สิบท่านแล้วก็พอนะครับเมื่อครบยี่สิบท่านแล้วก็พอ อ่านะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เราเพื่อความรวดเร็วสะดวกกับท่านเองนั่นแหละครับ
พูดถึงเมื่อกี้ก็มาเลยเว้ย
ครับก็เรียนเชิญขยับตามมาเลยนะครับท่านที่จะขึ้นไป ด้านบน
เป็นยังไงมั่ง
นั่งแถวละสี่ก็ได้นะครับนั่งแถวละสี่ก็ได้
บอกแล้วมันเหนื่อยมาก
น้องตัวเล็กก็อาจจะเอานั่งตักนิดนึงนะครับครับ
โอ้ ใจแทบขาดอะ
เออ
เชิญครับเชิญครับ
เฮ้ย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 
เป็นไงล่ะ
แถวละสี่ท่านนะครับถ้า
บอกว่า บอกว่าอะไรนะ
ครบ
ไหว
ดูใจด้วยดูใจด้วย
ยี่สิบหรือยังถ้ายังไม่ครบก็แถมด้านตะแกรงท้ายนั่นอีกสองสามท่านได้นะครับ
กำลังพูดว่ามึงคิดว่าพ่อกับแม่จะเดินลงหรือว่านั่งรถลง
แถมตะกร้าด้านหลังก็ได้นะครับสักสองสามท่าน
สักพักเห็นนี่นั่งอยู่นี่ไว้
นะฮะถ้ายังไม่ครบยี่สิบท่าน
ไอเนยบอกว่าอะไรวะ
เชิญครับเชิญครับ
ไอเนยบอกว่าหนูว่าเดินแน่ๆพ่อต้องบังคับแม่เดินลงมา
ได้ครับได้ได้เออนั่นแหละขึ้นไปสักสองสามท่านสี่ท่านตัวน้อยๆก็
แม่ก็จะเบิ้ลก็เอามันมีมีพิเศษไว้สองถ้วย
เดี๋ยว
เกี่ยวปอประทีป
น้ำส้มหน่อย ลองกินแคบหมู
เออไม่เอา
พ่อไม่กินหรอกมันเป็นมันหมู
เออไม่ต้องเอามาให้ค่อยๆไปกิน
เป็นมันหมู